สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับส่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง เนาะยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยหลังจากมาแต่นาน้องมด มาแหวโยนสูงอีกคือเก่ามื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
ไปพี่น้อง
ดอกตีนเห็ดพี่น้องเลยนี่เห็ดเฮา
ปาดที่เท่าพี่น้อง
เขามาเบิ่งใกล้ๆลูก
ไปเอามาแต่ใส่กระดอกกระเดียแท้
โซโซโซ
ฮะ
นะลูก
คือเอามาแต่ใส่กระดอกแท้
เอาอยู่จะไปบอกเขาจิไปหา อยู่หอยปลาแดกพี่น้องอยู่หอยปลาแดกป้าดหมู่เดียวได้นี่นะ
ปาดพี่น้องเอ้ย
มาเอาเป็นจูมนะลุงเนาะ
อ่าติ๊ก คือหอมแท้
หอมเนี่ยแกงแกงหมดแล้ว
จะไป จะไปเข้าไป
บ่ดอกมันก่อน
ไปผู้เดียวลง
ปา
เก็บผู้เดียวเลย
ดเถอะ
หลายคนมันหลายแบ่ง
หลายส่วน
หลายส่วนพี่น้อง
หลายผู้
จะไปแบ่งกันไป
หลายคนมันเจอเขาไปเขาเก็บงานเฮา
อ่ะ
ก็เลยแบ่ง อันนี้เก็บแล้วลงคนเก็บแล้วลงคนกันคนเห็น
เปิดพี่น้องเอ้ย สองผัวเมียเป็นปลากระหลอกตีนเฮ็ด
งามนะลุงเนาะ
งามขนาดพี่น้องเอ้ย ตีนยาวเนาะ
อืมตีนยาวตัว
น่าสิมีประมาณมื้อแลงจะไปเอา
โอ้โธ่
โอ้โห ไปเอาขี้ดินนะบ่
โอ้ย
ให้มันหุบผู
ให้มันเป็นนั่นหูหูบ่ มันก็สิบ่ได้ซะ มันมาคือเขาเห็นเห็ดแน่
อืม
ไปเอาแม่จับมือแรงบัดไปบัด
เรียบร้อย
หมุนอุ้ยปุ้ย
แต่บอกเจ้า
อ่า
เห็ดออกลายเลยพี่น้อง
หลายเลยพี่น้องเนาะ
เห็ดออกลายเลย
เช้านั้นก็ได้บ่
เช้านี้ก็ได้กลับบ่ลายไปได้ของเช้า
มันดอกน้อยเดียว
มันดอกกับผู้ป้าเห็นมันก็ดอกใหญ่อยู่แต่มันเป็นดอกแล้วก็จุ่มก็จุ่มน้อย อันนี้นะถือว่างามแน่ตัวนี้
อืม งามงามงาม แกงเนาะพี่น้องเนาะ
จะบ่ได้เลาะหมออีกบ่
มันรอ
แกงสดน้ำว้าที่เธอ
ผู้ค่อยผู้เจ้าโทรไปนะดิ ซุ่มนั่นแหละตัวลำ
แซ่บแน่นอนพี่น้อง
คือบ่เก่งแต่เจ้ามองหมดแล้ว
ไม่ได้กิน
บ่ไป
เอาใช่
ที่เธอพี่น้องเอ้ยคือบุญปากมีเด้อพี่น้อง ลงเงินถึกยาม ก็เจ้าว่า
ผู้ไปหากับ
ต้องเสีย
ถึงยามนะลุงเนาะ
อ่ะคือไปหาก็ลงเงินถึกยาม
หรือว่าเห็ดมันหลายบ่
บ่ว่าคนมันนะบ่
บ่
อีหลี
คนมาเนาะ
อ่ะ
คันคันคนบ่มานบ่ได้นะเนาะ
เอ้ย
ไปก็เห็น
อย่า
ไปก็เห็น
ไปก็บ่เห็น
โอ้ โอ้ยนวลผู้เดียวโลดบ่
แม่น
โอ้ย
เก็บม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย เก็บแล้วประมาณสิบดอกเลี้ยวบางคน เก็บประมาณสิบดอกเลี้ยวบางคน
ยันมือที่สามมาเอานำ
อืมเราจะเงียบกิ๊บ สนใจบ่มีไฟโละเลยบ่
ก็เจ้าดำหน้ามาจัก
สงสัย สงสัยเขาดำนา
อ้ายสะอ่อนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ หั่นน่ะ
อืม น้อยๆเลยประมาณสามดอกก็เลยครับหนึ่ง
เพื่อจะเต็มบ่วง
เพื่อจะเต็มวง
แกงไปให้กระยุบเขาอีกเนาะ อืมสอนเลยพี่น้อง
ตอนล่างนี่ห้อยโพสีแดงนี่บ่โอ้
อืมเบิ่งว่าหาอัน
เติบ
ขาตั้งกล้องมาอันนี้ซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เคยลุง
ลุงกับหมอมิน ก็สินั่งอยู่วางได้บัดนี้
นี่เอาตัวนี้ออกไป บอตัวนี้เอากล้องมาจากติดตามเลย นี่ตั้ง ซอยกันพี่น้องเลย ต้องได้กินเร็วแต่ว่าจัก จักสิได้แกล้งหรือบ่เลยอันนี้ก็ได้อันนี้เอาตอนรอบนะ
ดอกงามขนาดนั้น
เอามาลองลก
เคยหลาบ่ถือเลขเฮ็ดปวกพี่น้องมื้อนี้หวยบ่ทันออกแต่เพิ่นถือเลขเลย
ถือเลขก่อนหมู่เนาะ ซ้ำรางวัลที่หนึ่งบ่ได้พอเลขเขาบ่ได้ซื้อ เห็นลางคนเขาก็บ่ได้คือว่าได้เนาะลุงเนาะ
บ่ได้ข้อยย่างกับคาล่าวัน ข้อยเมื่อแต่ดำหน้าข้อยหมด
มัน มัน อืมมันบ่ออกบ่มื้อนี้ก็บ่ออกบ่
บ่สิหมด
เอาไปแล้ว
เอาตัวนั้นมาเลย บ่ลอกบ่ตรงนั้น
ก็แต่ คือการ บ่บอกว่า
อืมเสียไว้เฮ็ดหยัง แล้วหมดแล้วบ่ลงมัน
ไป
หมดหมด
ย่างอยู่
มันไม่ได้แล้วอีก
ตะกะ ตะกะสามตาแล้วก็ให้นาอยู่เทิงได้แคมของม่วงเลย
อืม
แล้วแต่ตัวอันแค่พวกตาลหมกช่วงดำวันแล้ว ดำท้องให้หมดเลย ท้องให้ปลายทั้งวันนี่แหละ
อืม
วันก็ดำมาแล้วกะบ่พอ เนาะ
มาดูเห็ดปวกของเราพี่น้องเอ้ย จำสีม่วนก็มันสีออกจำมันสีออกเพิ่งจำได้
จากจะสิออก
เดี๋ยวว่าได้แต่มือนี่
มันใหม่มันหมด
มือใหม่มาเลยบ่
ออกยาวๆแต่สิคักเนาะเบา
แม่น
อาทิตย์หนึ่ง
ทำสีข้างเนาะ
สิม่วนทำสิคัก
ช่วงนี้สงสัยสิบ่ได้แกงดอก
หนึ่งบ่
อือสงสัยเพราะว่าแกงกินแล้ว
โอ้ยมันจะไปให้เขา
นี่
เห็ดสมอ่ะ
หนึ่งกับหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดสมเนาะ
อืมเห็ดสมแล้ว
มันไปต้มจริงๆเอาต้มเสียง
ต้มต้มเฮ็ดน้ำจิ้มสามรสบ่
บ่ต้มเสียงมันจังไทยแต่อันนั้น
ก๋วยเจียวบ่บัดนี้
ก้อยแจ่วเกิน แจ่วกินต้มหอยนี่บ่ปลาแดก
แซ่บแน่นอน เฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้องเห็ดปวก
ผู้งัดเราบ่อยากให้มีขี้ดินขี้ดินคือมาหลายแท้
สอนแต่มันดอกตูมแล้วค่อย แกงบ่ได้ออกง่ายเด้นี่บ่คือดอกบานเด้
อ่า อันดอกตูมนี่แกงก็สำหรับเป็นคือเก่าเนาะ
แม่น
เป็นดอกแข็งคือเก่า แม่นเป็น พันผู้บ่จัก พันตัว ฮอดบ่เจ้า
บ่ฮอดดอก
ประมาณสามสี่ร้อยดอกเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็ฮอดแล้วร้อยกว่า
บ่เว้าแล้ว
นะเห็นว่ารวมกันนี่ก็อ่า
สามสามสี่ร้อยฮอดอยู่ดอกอืม
เนาะ
พันน่ะบ่ได้
เกินไปเนาะ
จะเอาได้ว่าคือ
ว่านี่เขาเจ้าได้ทั้งน้ำหมดสามโล
ตก โอ้โอ้เป็นพันดอกนะ
อืมสามพันดอกอีหลี
อืมสามโล
จะได้เวลาตะกิน
ขี้ดินบ่
สามโลแต่แกงกินก็บ่เว้า
บ่หมดนะเนาะ
เรือเขาแกงเขาขายสามโลนะ
เหลือแกงอันสามโลนะ อ่าตกแกงมาก็สองโลครึ่ง
แกงก็บ่แห้งนะ
คือมาอันแท้
ไปหา
หมู่เดียวหลายหมู่เนาะ
จากจังหวะ
คนมันหลาย
หน้าคนละภาคหน้าก็มาหมดเลย เขาไทยนาแต่ตอกวัน
อ่า อืม ปัดตัว
อ๋อแต่ว่าประมาณ
สามสี่โล
เมื่อ อยู่กับตาไปโลด
ย่างจุดลอยอยู่บ่
แย่งไปเลยทุกครั้งก็ขึ้น
เที่ยงคืนพุ่น
อุ้ย เงี้ยคอบึง
ปาดพี่น้อง
ว่าสิเงี้ยคอบึงเพื่อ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 
เป็นตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ย
เพือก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 
ป้าบ่ได้เฮ็ดบ่เจ้านะ
ได้แต่มื้อเช้านี้
ได้หลายบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ได้พอแกงของเห็ดบานเด้
โดย
แกงกับตักถ้วยช่องถ้วยให้ได้
อืม
น้ำเผือกมาน้ำเผือกมาลูก
น้อยๆสบายดีป่ะลุงลูก
ปูมีเผือก
สวัสดีป่าโลกพอ
เผือกไอ้เผือก
ช่องแล้วพอน้องนี่ช่องนี่ก็ได้
เออ ซิมเอา
มาเผือกมา มาเผือกมา เอามาเผือกมา
พากันล่างซะก่อนพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ไว้ลูกไว้
โอ้ยแต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ยนี่
ออกมาซะ
นั่นก็ขูดตีนแล้วท่านในล่างครับนะ แช่ขี้ดินออกซะก่อนจักหน่อย โอ้โถ ซ้ำหนึ่งเต็มๆเลย มันซื้อกับเจ้าประมาณสี่ร้อยจักสิ จักสิมีผู้ขายให้หรือบ่พี่น้องสองโลเหยียดๆเลยเลย
เนาะลุงเนาะ
อืมเพราะว่าในคุน่ะอีกเด้
ผัดงามอีกโอ้ยเผือกเผือก
เผือกหน่อยอย่าดื้อ พอในคุแน่มาเติมแล้วก็เคยหลามันก็ได้บักหลายประมาณโลกว่า ประมาณสองโลเหยียดๆแล้วครับว่าโลสองร้อย
ป้ามันบ่ลุงหรือหลังเนาะ
ล่างเราก็ได้
เนาะเผือกอ๋ออ๋อ
เนาะเดี๋ยวเราล่างจะเคยหลายก่อนพี่น้อง ลาคลิปไปเพียงตัวนี้เนาะขอบคุณคุณในไลน์พี่น้องทุกคนที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดีไปแล้ว